ลูกจ้างร้านเสริมสวยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเรียกร้องให้ตำรวจนั้นเร่งดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยนายกเทศมนตรีนายกเทศมนตรีหาดใหญ่ที่ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะหลังจากที่ไม่พอใจแฟนสาวที่ถูกลูกจ้างทวงเงินค่าจ้างแม้ว่าขณะนี้นั้นก็ผ่านมาเกือบสองสัปดาห์แล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ จากคลิปวิดีโอจะเห็นว่าผู้ชายแต่งเครื่องแบบสีน้ำเงินใช้เหล็กติ้วทำร้ายร่างกายลูกจ้างร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งในซอยยิ่งศักดิ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจนได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะแตกต้องเย็บบาดแผลมากถึงสิบสองเข็มเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะนางสาวสุนิสามิรามลูกจ้างร้านเสริมสวยที่ได้รับบาดเจ็บอ้างว่าในวันเกิดเหตุนั้นตนเองได้เข้าไปทวงเงินค่าจ้างกับทางเจ้าของร้านซึ่งยังค้างจ่ายอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทแต่เจ้าของร้านพยายามบ่ายเบี่ยงการจ่ายเงินก็ทำให้ทั้งคู่ทะเลาะวิวาทกันจากนั้นเจ้าของร้านก็ได้โทรศัพท์ไปหาแฟนหนุ่มค่ะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานหนึ่งซึ่งเมื่อเดินทางมาถึงก็ได้ใช้เหล็กติ้วตีเข้าที่บริเวณศีรษะหลายครั้งจนศีรษะแตกแพทย์เย็บมากกว่าสิบเข็ม หลังเกิดเหตุตนเองได้ไปแจ้งความดำเนินคดีแต่ว่าผ่านมาเกือบสองสัปดาห์แล้วคดีก็ยังไม่มีความคืบหน้าจึงเรียกร้องให้ตำรวจนั้นเร่งดำเนินคดีกับผู้ที่ถูกแจ้งความค่ะ สำหรับผู้ก่อเหตุที่แต่งเครื่องแบบชุดสีน้ำเงินพบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ชุดหาดใหญ่มาเชลทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยนายก เทศมนตรีนครหาดใหญ่แล้วก็ดูแลความปลอดภัยภายในเมืองหาดใหญ่ทำงานควบคู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หาดใหญ่และเจ้าหน้าที่อส.หาดใหญ่ภายใต้โครงการหาดใหญ่มาเชลซึ่งหน่วยงานดังกล่าวนี้พลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เป็นคนก่อตั้งเมื่อปีที่แล้วค่ะ